ชาฮากระจายมาอีกแล้ววันนี้ หลังจากยก เอกสารขึ้นข้างบน เหนื่อยหอบแฮกมาแล้วนะ นี่ก็จะมาฟังนิทานสองเรื่อง ว่าไปคุณบิ๊ก เดี๋ยวเราจัด location ดีๆก่อน มองกล้องมองกล้องมองกล้องแล้ว เสื้อตัวเดิมอ่ะไม่หล่อเลยอ่ะคนเล่าอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เอาเรื่องอะไรปะ
เรื่องอะไรเหรอวันนี้เรื่อง คิดให้ดีๆ
เออ
มีผัวเมียคู่หนึ่งนะ เลี้ยงควายไว้เป็น100ตัวเลย
เออ
ทีนี้ วันหนึ่งควายหายเว้ย หายหมดฝูงเลย100ตัว ไอ้นี่ก็เครียดกินเหล้าเมายาใหญ่โตเลยควายหายไป3 วันแล้ว ควายหายหาควายไม่เจอเครียด ก็ไปยืนเยี่ยวทีนี้ตรงที่เขายืนเยี่ยวจะมีศาลอยู่ หันเหลือบไปเห็นศาลก็เลย ปากค่อยพูดว่า ถ้า เจ้าพ่อ ตามควายผมกลับมาได้ ผมบนจะอึบแม่ยาย หนึ่งที
<laughs>
3 วันควายกลับมาหมดเกลี้ยงเลย ไอ้ลูกเขยก็ไปเล่าให้แม่ยายฟังเลยแม่ ผมบนไว้อย่างเงี้ย ผมบนไว้จะล่อแม่เนี่ย แม่จะตกลงไหม
เอายังไง
เออแม่จะเอายังไง <laughs> ผมบนไว้ว่าผมจะล่อแม่เนี่ยแม่ยายตบ
<laughs>
ผางเลย มึงบนหาเหวอะไรมึงไม่ดูเลยตามม้าตาเรือเลยอ้าวไหนบนแล้วก็แก้บนซะนี่ <laughs> ฮะ ยัง ไหนมึงบนแล้วมึงก็แก้บนซะ วัยรุ่นน่ะเนาะ
อืม
ถึงเวลาแก้บนก็กระเด้าพับพับพับเสร็จแล้วก็จะนุ่งกางเกงจะเลิกเลย
<laughs>
จะกลับเลยแม่ยายกระโดดฟ้าเอวเลยตอนจะลุกเขยจะลุก ไอ้ทิศมึงคิดให้ดีๆมึงบนไว้กี่ทีกันแน่
ติดใจไหม
แม่ยายติดใจ
แก้ร่างเลย ไม่แก้บนแล้วแก้ร่างเลย
ไม่แก้บนแล้วแก้ร่างอย่างเดียว
<laughs>
จบไปหนึ่งเรื่อง บอกว่ายิ้มมุมปากป๋าจรน่ะเขาสไตล์ยิ้มมุมปากเขาไม่แบบ ฮากากฮาเกิร์กากที่ไหนล่ะ
นิ่งเลยแฟนคลับนิ่งเลยดูดินะนั่งเครียดเลย
แฟนคลับดูบอลเนี่ยเครียดเลยอ่ะไม่ฟังเลย
ผมกำลังดูปูไปยาอยู่
อันนี้เขา
ขวัญใจวัยเด็กผมนะยานะ
ดูขวัญใจเขา เขาก็เลยไม่ได้ฟังของเราเดี๋ยวเอาไปลงคลิปยอดไลค์มันจะได้ขึ้น เอาเรื่องที่สอง
นั่งเครียดเลย
เครียด คนเล่าเครียดเลย อันนี้เรื่อง อยากเลี้ยงนก มีหญิงคนหนึ่ง มีลูกมีครอบครัวแล้วล่ะ นี่อยู่บ้านเหงาๆก็อยากเลี้ยงอยากซื้อนกตัวมาเลี้ยงนะ ก็ไปที่ร้านขายนกเดินดูไปดูไปดูไปนกนู่นก็สวยนกนั่นก็ดีนกนี่ก็สวยเว้ย
อ่า
ไปเจอนกขุนทองอยากได้ดิ นกขุนทองพูดได้นะ
อ่า
อยากได้ พอค้าเรียกปรีเข้ามาเลยโอ้ยอย่าเอาไปเลยครับไอ้นกตัวนี้มันอยู่ในซ่องปากมันไม่ค่อยดีเมียยายนั่นเขาบอกว่าไม่เป็นไรแต่ต้องไปเลี้ยงแก้เหงาให้มันพูดจะได้แก้เหงา
อืม
นกขุนทองเห็นเด็กคนนั้นซื้อ ยายคนนั้นมาปุ๊บมาซื้อปุ๊บก็ ดีใจเลย พูดขึ้นมาเลยว่า โอ้ยได้แม่เล้าใหม่แล้วนะไอ้นั่นแกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
อ่า
ได้ไปละก็หิ้วขึ้นรถกลับบ้านปุ๊บพอลงบ้านก็หิ้วกรงไปจะไปแขวนไว้ทีนี้พอดีลูกสาวเดินมาลูกสาวก็เป็นสาวแล้วไง
อ่า
โอ้ยเด็กใหม่เด็กใหม่ ว่าลูกสาวเขาเป็นเด็กใหม่ในซ่องอีก เด็กใหม่เด็กใหม่ ยายแม่ก็ชัก เอ๊ะตะหงิดตะหงิดแล้วว่าไอ้ห่านี่มันอะไรของมันวะไอ้นกคนนี้มึงจะรู้มากเกินไปแล้วสักพักเดียว
อ่า
แต่พ่อกลับมาจากทำงานจอดรถเปิดประตูลงรถมาปุ๊บ
อ่า
ไอ้นกบอกว่าที่นี่อะไรก็ใหม่หมดซ่องก็ใหม่เด็กก็ใหม่เสียดาย นะ คนเที่ยวคนเดิม เมียว่าจะไม่คิดอะไรแล้วต้องคิดแล้วไอ้ห่านี่มันไปเที่ยวซ่องมานี่หว่า นกยังจำได้อะ
อย่างเนี้ย
โอ้ยิ้มมุมปากเราจะมาอะไรกันนักหนา
ไปแล้ว
ไปไหน
เอารถก่อน
คนฟังเดินหนีมันเล่ายังไงอะบ่า
เอารถไปไหน FC เอารถไปไหน
ไปธนาคาร
อ๋อไปใครไปใคร
ผมมีงานครับ ไป
เอานี่ไปให้พึ่งด้วย
อะไร ผมมีงาน
เป่าให้พึ่ง
เล่ายังไงคนฟังเดินหนีหมดเลย
มันต้องหาเรื่องใหม่ๆแล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วดู
นี่ก็เรื่องใหม่อีกแล้ว
หาไปก่อนโทรศัพท์แบบ สวัสดี
สวัสดี FC
มิกบอกไปดีกว่า
มึงไม่มีเรื่องอย่างกูสิมึงไม่กล้าอยู่
เรื่องมันไม่สนุกอะ
มันจะโหมันจะเอาหากิ้งหาเกือกได้ยังไงเล่าเรื่องแบบนี้มันต้องมีแบบยิ้มมุมปาก
มุกเดิมไง
แล้วพี่ดูดิพวกไอ้แจ๊สพวกอะไร
ให้มึงลองให้กูขึ้นไปเล่นกูไอ้แจ๊สดิกูเอานะ แจ๊สกล้าเล่นกับกูเปล่า กูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วแจ๊สมันเล่นไม่ดีมันก็เสียกูเล่นไม่ดีกูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ใช่ไหมชากระจาย
ไม่มีคนดูกูก็จะลงไง
ไม่มีคนดูกูก็จะลง ช่องกูไม่มีใครดูกูแขวนไว้อย่างนั้นแหละ YouTube กูอะ
ไม่มีคนดูกูก็จะเล่าไง
โอ้โหแล้วเล่าไม่มีใครฟัง แค่ยกลังขึ้นก็เหนื่อยแล้ว มันเล่านิทานนี้ไม่มีใครฟังอีกอ่ะ ตอนเล่านิทานไม่ขำกันเลยขำตอนเนี้ยขำกันทำไมตอนนี้ ได้ไหม
เล่ายังไงคนหนี
ถ้าเราเอาคลิปนี้ลงนะ
จอน
ฮะ
ฟังไปไหนหมด
ไป ธนาคาร
หนีหมดแล้ว
ออกงาน
เล่ายังไงคนหนีบอก
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วกูอะ